ตรงไหนตรงไหนที่ต้องร้องตรงไหนที่แต่ละคนจะต้องร้องใครบอกว่ายากล่ะขีดทานนะเปล่าอ้ะนี่หนูต้องร้องนี่หมดแล้วอันนี้อยู่นิซ่าใช้อย่างนี้เลยอันไหนถ้ามันถ้ามันถ้ามันเป็นภาษาขีดเส้นใต้เลยแต่ตรงเนี้ยคอรัสเกือบหมดเลยมีอันนี้อยู่นิซ่าอยู่อันเดียวตรงนี้ต้องร้องเดี่ยวเขียนนี้เลยนะ จะต้องไหนลับๆอะไรเนี่ยวลา้ให้อยู่ทางความหมาว่าเรายังพดีเฮ้ยฟังลายเดิมเปล่าอะไรเดิมฟังลองฟเงนี้นะ